สวัสดีครับผม Uncle Ake นะครับพบกันในวันที่ไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ เสียงอาจจะดูอู้ๆไปนิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน trick ของตัวโปรแกรม Figma นะครับผมในตัวอย่างก็จะมีทั้งหมดสาม trick นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเริ่มต้นกันที่การใส่ตัว Color name นะครับผมแทนที่เราจะใส่เป็นค่า hex code นะครับซึ่งตัว Color name นะครับผมเราก็สามารถ search ในตัวอินเทอร์เน็ตได้นะครับหรือว่าบางทีเวลาที่เราไปรับงานลูกค้านะครับผมลูกค้าทำการส่งชื่อของสีมาไม่ได้ส่ง hex code มานะครับเราก็สามารถที่จะนำชื่อของสีพวกนี้เนี่ยนะครับมาใช้งานได้นะครับยกตัวอย่างเช่นเอาเป็นช็อกโกแลตแล้วกันนะครับผม copy นะครับคำว่าช็อกโกแลตนะครับจากนั้นผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งตัวที่ property ทางด้านขวามือในส่วนของ fill นะครับที่เราจะทำการใส่ค่าของสีลงไปนะครับผมก็วางนะครับผมตัวช็อกโกแลตนะครับกด enter ปุ๊บนะครับมันก็จะแปลงจาก color name มาเป็น hex code นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับตัวช็อกโกแลตนะครับ hex code ของมันก็คือ ดี สอง หก เก้า หนึ่ง อี นะครับเรามาดูกันนะครับ ดี สอง หก เก้า หนึ่ง อี นะครับผมอันนี้ก็คือตัว trick ที่หนึ่งนะครับผมก็คือการแปลงชื่อสีนะครับผมไปเป็น hex code นะครับผมอ่ะทีนี้ต่อมานะครับตัวที่สองนะครับผมก็คือ Find and Replace นะครับเราสามารถที่จะทำการค้นหาคำที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนได้นะครับบางทีเวลาเราออกแบบไปแล้วเนี่ยนะครับผมเราสามารถที่จะทำการค้นหาคำที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมอ่ะในตัวอย่างนี้นะครับผม copy ในส่วนของตัว lorem มานะครับสร้างเทคขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วก็วาง lorem ลงไปนะครับผมปรับฟอนต์เป็นขนาดสักยี่สิบนะครับให้มีขนาดใหญ่หน่อยนะครับผมโอเคจากนั้นนะครับผมก็คลิกที่ตัวเครื่องหมาย search นะครับผมหรือว่าไฟล์ตัวนี้ครับผมที่ตัวแถบเครื่องมือทางด้านซ้ายของเรานะครับหรือกดตัวที่มันเป็นตัว Command F หรือว่า Control F นะครับผมกดปุ๊บนะครับมันก็จะมีคำว่าไฟล์นะครับผมกับ Replace with นะครับในตัวอย่างนะครับผมผมจะ search คำว่า lorem L O R E M นะครับมันก็จะไปทำการไฮไลท์นะครับผมคำว่า lorem ให้เรานะครับจากนั้นผมก็คลิกที่ช่องที่สองนะครับผม replace with ผมใส่เป็น hello อ่าจากนั้นกด replace นะครับถ้า replace ครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะไปอ่าไปทำการทับข้อความที่อยู่ตัวแรกนะผมหรืออาจจะเป็นที่มันเป็นสีส้มนะครับถ้ากดเรา replace all ปุ๊บนะครับมันก็จะทำการวางคำว่า hello ลงไปทั้งหมดแทนที่คำว่า lorem นะครับเดี๋ยวผม search คำว่า hello อีกทีหนึ่งนะครับโอเคแล้วผมก็แทนด้วยคำว่า lorem replace all อ่ามันก็จะทำการ replace นะครับผมตัวที่เราต้องการให้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ duplicate ตัว text ออกมานะครับผมอ่าสี่ตัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูนะครับ ผมก็ search คำว่า lorem เห็นไหมครับ มันก็จะทำการค้นหาตัวคำว่า lorem ที่อยู่ทั้งหมดภายในตัวงานของเรานะครับผม เราก็สามารถที่จะทำการวางคำที่เราต้องการลงไปได้นะครับผม Hello me replace นะครับผม จะ replace ทีละตัวนะครับ หรือว่า replace all ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของตัว Find and Replace นะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันนะครับผมว่ามัน support ภาษาไทยหรือเปล่า เดี๋ยวผมลบทิ้งนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไป Copy ข่าวขึ้นมาสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค จากนั้นก็วางลงไปนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมจะ search คำว่า design นะครับ D design โอเค มีคำว่า design นะครับผม แต่ทีนี้เอาเป็นคำว่า และดีกว่า และ อ่า มีหลายคำหน่อยนะครับผม ผมจะแทนคำว่าและด้วย หรือ อ่า ผมก็กด replace ปุ๊บนะครับ มันก็จะทำการเปลี่ยนนะครับคำว่าและเป็นหรือนะครับผม อันนี้ก็คือในส่วนของการ Find and Replace นะผมก็แสดงว่าในตัวฟีเจอร์นี้นะครับผมก็สามารถที่จะรองรับภาษาไทยนั่นเองนะครับผมนอกจากภาษาอังกฤษแล้วนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูอีก trick หนึ่งนะครับผมก็คือเป็น trick ที่ใช้สำหรับการปรับขนาดของตัวเฟรมนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นพวกสี่เหลี่ยมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมมีเฟรมหนึ่งตัวนะครับผมเฟรมผมมีขนาดเท่ากับ สี่ร้อยสอง พิกเซลนะผมกว้างนะครับ แล้วก็สูงเท่ากับ สามร้อยแปดสิบแปด ถ้าผมต้องการให้มันมีขนาดเท่ากับ สอง เท่านะครับผม ผมก็ใส่เครื่องหมายคูณนะครับผมก็คือดอกจันนะครับ ใส่ดอกจันเลขสองลงไป มันก็ได้เป็น แปดร้อยสี่ นะครับผม หรือว่าที่ตัว H นะครับผม ผมใส่เป็นบวก ห้าสิบสอง อ่า มันก็จะสามารถที่จะเพิ่มค่าลงมาให้เราได้นะครับผม หรือว่าเราจะหารสองนะครับ ผมใส่หารสองแบบนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็คือทริคสำหรับตัว Figma ในคลิปนี้นะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กับตัวงานของเรานะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับผมสำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนคอร์สเรียนออนไลน์นะครับผมผมก็มีคอร์สสอน Figma นะครับผมซึ่งเป็นคอร์สที่ทำการอัดเนื้อหาใหม่นะครับ ซึ่งเป็นตัว interface ใหม่นะครับผมนอกจากนี้แล้วนะครับ ผมก็จะมีการเพิ่มตัวเนื้อหาเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมที่กำลังจะทำเพิ่มเติมเข้าไปก็คือการเทคนิคการออกแบบตัว Responsive Website นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณสำหรับที่ติดตามแล้วก็กด Subscribe นะครับผมกดไลค์ให้ผมนะครับ ทีนี้ช่องผมก็ เดือนหน้าน่าจะครบหมื่น sub แล้วนะครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม